สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องโพพอพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ลุงพลบอกอยู่กกอกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว เผย น่าคิด หยิบยกประเด็นค่ะพี่น้องขาคนที่ติดตามลุงพลก็ติดตามมาดามหน่อยเองคนหนึ่งก็ติดตามทุกช็อตทุกแมตช์เหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องขาว่าลุงพลจะเดินทางไปที่ไหนทำบุญที่ไหนพบปะผู้คนออกอีเวนต์ออกโชว์ตัวอะไรยังไง ที่ไหนลุงพลป้าแตนไปมาดามหน่อยก็ติดตามติดตามทางยูทูบเบอร์ที่เขาถ่ายทอดสดนี่แหละค่ะพี่น้องขาแต่วันนี้ลุงพลไปไปก็คือไปบ้าน ปู่แล้วก็ไปบ้านญาติพี่น้องปู่ผ่องนี่แหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็มีการทำการไลฟ์สดมีการถ่ายทอดสดจากยูทูบเบอร์หลายช่องเพราะว่ายูทูบเบอร์ก็มีการติดตามลุงพลไป ทุกคนทุกแห่งแหละค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็คือออกงานออกอีเวนต์ออกโชว์ตัวประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะขณะเดียวกันการที่มีการถ่ายทอดสดทางยูทูบเบอร์หลายช่องเนี่ยมาดามหน่อยก็เห็นค่ะพี่น้องคะก็เลยอยากหยิบยกมาขยายหยิบยกมาขยายให้ฟัง มาดามหน่อยจะบอกอย่างนี้ว่าการที่ลุงพลมีการสงสัยในคดีแบบนี้บางลุงพลก็ไม่ไม่ค่อยได้ออกมาพูดน้อยๆพูดเหมือนเป็นที่เหมือนกับว่าน้อยใจหรืออธิบายความในใจหรือพยายามที่จะพูดแบบนี้ออกมาให้เราคิดล่ะค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็เลยคิดตามก็เลยอยากอยากหยิบยกมาขยายให้ฟังค่ะพี่น้องคะบางคนอาจจะได้ติดตามยูทูบเบอร์หลายช่องที่เขาถ่ายทอดสดแล้วล่ะแต่มาดามหน่อยอยากหยิบมาขยายแบบนี้ค่ะพี่น้องคะเพราะลุงพลก็บอกว่าอยู่ที่กกอกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวนี่ก็คือถ้าเราคิดตามแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันเป็นในในหรือเปล่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าทำถึงทำให้ลุงพลนอยถึงทำให้ลุงพลออกมาเผยแบบนี้เผยต่อหน้าสื่อพูดง่ายๆแล้วค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่องยูทูบเบอร์ที่ติดตามไปก็ถือว่าเยอะแยะมากมายเป็นสิบช่องเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วลุงพลก็นั่งอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่โตโมโหลานก็คือเป็นพี่น้องของปู่ผ่องนั่นแหละค่ะก็ถือว่าร่ำรวยล่ะค่ะบ้านหลังนั้นก็ตกหลายล้านเหมือนกันที่อยู่หน้าบ้านเพราะว่าลุงพลก็อธิบายว่าตระกูลลุงพลเนี่ยเป็นตระกูลที่ใหญ่โตเหมือนกันตระกูลวิภาเนี่ยเป็นตระกูลที่ใหญ่โตถ้าใครมาทำอะไรให้เสียหายหรือทำให้เหมือนกับว่ามี เรื่องมีราวมีตระกูลเสียหายเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันก็โยงไปถึงตระกูลทั้งตระกูลทำให้ตระกูลเสียหายของเขา ไม่ไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีได้ง่ายๆประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นตระกูลใหญ่เพราะว่ารู้สึกว่า พ่อทางพ่อพ่อของปู่ผ่องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านประมาณมิน่าละลุงพลถึงอาจจะได้เหลนเหลนเหลนมาเหมือนเหมือนปู่เหมือนปู่ปู่ของพ่อของปู่ผ่องอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเป็นคนของประชาชนก่อนหน้านั้นว่างั้นเถอะเป็นปราชญ์ชาวบ้านค่ะพี่น้องค่ะลุงพลเล่าสู่ฟังขณะเดียวกันลุงพลก็พูดเป็นในในมาดามหน่อยจะยกแบบนี้ว่าเป็นในในเป็นที่บอกว่าลุงพลมาอยู่ที่กกอกอ่ามี มีผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นเป็นน้องสาวของปู่ผ่องประมาณนั้นแหละค่ะที่เจ้าของบ้านหลังใหญ่โตก็บอกบอกว่าอ่าอ่าถ้ามันคับที่คับทางอะไรยังไงอยู่ที่กกอกก็ให้มาอยู่กับเขาเขาจะแบ่งที่ให้ให้มาอยู่ที่นี่อะไรยังไงเพราะหลังจากที่เห็นลุงพลพูดบอกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากมาดามหน่อยมาขยายให้ฟังกับพี่น้องขาเขาบอกว่าอยู่กกอกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวลุงพลพูดแล้วก็มาขยายต่อว่า ลุงพลพูดต่อว่าก่อนหน้านั้นที่ไปอยู่กกอกก็คือก็คงจะไปอยู่บ้านปู่บ้านตาเราไม่แน่ใจเขาบอกว่าแต่แต่ก่อนก็คืออยู่ด้านในไม่ใช่ตอนนี้นะพี่น้องนะเพราะว่าลุงพลบอกว่าก่อนหน้านั้นมาอยู่ที่กกอกนี่ก็คืออยู่บ้านอยู่ด้านในแต่มันก็เหมือนกับว่ามันคับที่อยู่ไม่ได้คับจะคับที่อยู่มันก็คับที่ถือว่าอยู่ได้ละค่ะแต่คับใจนี่มันอยู่ยากประมาณนั้นนะคะลุงพลพยายามที่อธิบายแล้วคราวนี้ลุงพลก็ย้ายออกมาอยู่ณปัจจุบันก็คือนอกนอกบ้านนอกหมู่บ้านนิดนึงมาซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ถือว่าถือว่าสบายขึ้นถือว่า ดีขึ้นล่ะค่ะพี่น้องคะลุงพลพยายามที่อธิบายอย่างนี้นั่นคือที่ทำไมมาดามหน่อยถึงบอกว่ามันมีในในอะไรหรือเปล่าน่าคิดทำไมมาดามหน่อยถึงตั้งข้อตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเหมือนกับว่าคดีน้องที่บอกว่าน้องสามขวบเสียชีวิตปริศนาเราเองก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วอยู่ๆผู้สูญเสียเป็นฝ่ายสงสัยลุงพลอย่างที่ว่าลุงพลก็คือลุงเขยมาดามหน่อยก็เลยโยงไปแบบนี้ว่าหรือว่าจะมีการขัดแย้งกันขัดใจกันทำให้แตกหักกันถึงผู้สงสูญเสียถึงมาบอกว่าสงสัยลุงพลเป็นผู้ทำการนี้นั่นแหละค่ะมาดามหน่อยก็เลยจับต้นชนปลายเพราะคดีมันก็ยังไม่ถึงไหนได้แค่ข่าวว่าคนนั้นจะเป็นอย่างนี้คนนี้จะเป็นแบบนั้นจะออกข่าวมาแล้วจะมีเชื่อมโยงถึงคนเสียเชื่อมโยงถึง คนที่ทำการนี้ได้ประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแต่มันก็คือยังเงียบอยู่เราเองก็รอฟังข่าวแต่พอวันนี้มาดามหน่อยเห็นลุงพลมาพูดเหมือนนอยๆเหมือนน้อยใจตัวเองเหมือนอะไรสักอย่างที่อยู่ในใจอยู่ๆแล้วพูดออกมามันก็สามารถที่จะนำมา เชื่อมโยงมาโยงกันได้ว่าเอ๊ะก่อนหน้านั้นหรือว่าใครกดดันลุงพลใครทำอะไรให้หรือเปล่าลุงพลถึงมาเอ่ยคำว่าครับที่อยู่ได้ครับใจนี่อยู่ยากเขาก็เลยย้ายออกมาอยู่ลุงพลก็เลยมาซื้อที่อยู่ด้านนอกณปัจจุบันที่หลังปัจจุบันนี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ดีขึ้นสบายขึ้นประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่านานๆคนที่ไม่เคยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยลุงลุงพลไม่เคยพูดหน่อยๆแบบตั้งแต่ เดือนแรกยันตอนนี้ที่น้องเสียชีวิตนี่ก็คือเจ็ดเดือนเนี่ยวันที่สิบนี่ก็เจ็ดเดือนวันที่สิบเอ็ดนี่ก็เจ็ดเดือนแล้วลุงพลไม่เคยออกมามามีแต่ตอนแรกๆเดือนแรกนี่ลุงพลก็จะเอะอะโวยวายโผงผางของแกไปก็เป็นเป็น character ของแกเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่พอหลังจากนั้นสง สัยกลายเป็นสงสารพี่น้องให้ข้าวให้ของมีคนเข้านี่หมอปลาเข้ามาแล้วมันก็เลยกลายเป็นโด่งดังแล้วคนส่วนส่วนที่อยู่ฝ่ายลุงพลก็ให้ข้าวให้ของให้ใจพูดง่ายๆก็กลายเป็นที่มาของการโด่งดังของลุงพลเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่วันนี้มาดามหน่อยได้ยินลุงพลพูดว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากก่อนหน้านั้นก็อยู่ข้างในพอตอนนี้ย้ายออกมาแล้วก็สบายขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ายิ่งมาพูดคำว่า เหมือนกับอยู่กกอกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะลุงพลพูดซ้ำซ้ำสองสองสองครั้งแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะเหมือนกับว่าอยู่กกอกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวลุงพลบอกเราก็น่าคิดค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็เห็นใจก็หรือว่าลุงพลจะโดนกดดันมีอะไรความในใจหรือเปล่าที่มีการทะเลาะเบาะแว้งการขัดใจกันการที่กินแหนงแคงใจกันก่อนหน้านั้นหรือเปล่ากับครอบครัวทางป้าแตนเราเองก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะมันถึงได้เกิดเหตุการณ์สงสัยกลายเป็นสงสารก็เลยเป็นที่มาที่ไปความโด่งดังของลุงพลเพราะคนที่เห็นการเป็นอยู่คนที่นู่นที่นี่เขาให้ใจให้ข้าวให้ของนี่มันก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเกี่ยวกับคดีก็เป็นการป้องกันเป็น protect ลุงพลไปอีกทางหนึ่งมาดามหน่อยก็จะมองแบบนี้ค่ะพี่น้องคะอันนี้คือการวิจารณ์การวิเคราะห์ว่าเอ๊ะก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหามีใครกดดันลุงพลหรือเปล่าทำให้มีปัญหาหรือเปล่าก็เลยทำให้ลุงพลนอยเพราะปกติเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นลุงพลจะมาพูดเหมือนกับนอยๆแบบนี้นะเพราะว่าดูสีหน้าแววตาลุงพลพูดวันนี้เหมือนกับว่าเออพูดออกจากใจได้ระบายอยากระบายบ้างอยากถ้าเป็นถ้าเป็นมาดามหน่อยเห็นมาดามหน่อยก็จะวิจารณ์ขยายว่าลุงพลก็อยากระบายบ้างแหละค่ะว่าเขาเจออะไรมาบ้างบางทีมันน้ำท่วมปากพูดไม่ได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะว่ามาดามหน่อยสังเกตเห็นตอนที่มีคดีใหม่ๆตอนที่มีเรื่องใหม่ๆมาดามหน่อยก็พยายามที่จะพูดว่าก็ให้ไปถามฝ่ายนู้นเองอ่าอย่างมีนักข่าวถามลุงพลมีใครถามลุงพลหลายคนลุงพลก็ถามว่าก็ไปถามเขาเองอยากได้คำตอบก็ไปถามฝั่งนู้นประมาณนั้นน่ะเขาคงรู้ดีเขาคงจะนู่นจะนี่แล้วก็มีป้าแตนออกมาเหมือนกับก่อนหน้านั้นที่ไป โชว์รูมรถ ป้าแตนก็บอกว่ามันต้องออกมาพูดความจริงได้แล้วบอกความจริงได้แล้วประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้มาดามหน่อยก็ก็ได้ยินได้ฟังติดตามข่าวมาก็เลยอยากหยิบยกมาขยายให้ฟังว่าเห็นลุงพลบ่นแบบนี้เป็นการพูดน้อยๆแบบนี้แล้วมีอะไรในเบื้องลึกเบื้องหลังที่ลุงพลโดนกดดันโดนปิดปากโดนไม่ให้พูดโดนให้เงียบอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือรอฟังว่าคดีจะเป็นแบบไหนเราเองก็เป็นผู้ติดตามคดีเราก็อยากรู้แหละค่ะว่าผลสรุปจะเป็นแบบไหนโอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ